สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L5018 นะคะ ตัวนี้สวยนะคะ มาใหม่นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าค่ะ แล้วก็ผาน 6 ตาช้างนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะสำหรับ L5018 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องกันเลย สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ รถสวยมากนะคะ รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดนะคะ และที่สำคัญลูกค้าตัวนี้ราคาไม่แพงค่ะ ท่านใดที่หาอยู่นะคะสำหรับ L5018 ตัวนี้นะคะ รถสวยนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยซูมให้ดูทุกจุดเลยค่ะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ สีตามสายเลสยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ สวยเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ ใหม่ๆ เอี่ยมๆนะคะ ลูกค้า L5018 นะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 124 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ 124 ชั่วโมง เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วย ตัวนี้เป็นเกียร์ Synchro Shuttle นะคะ สะดวกต่อการใช้งานค่ะ มาดูสีสันรอบๆคันนะคะ สวยนะคะ ลูกค้ารอยการใช้งานน้อยนะคะสำหรับ L5018 ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ราคาดีมากๆนะคะ ลูกค้าสำหรับ 50 แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้าสภาพสวยดอกเต็มค่ะ ยางหลังก็สภาพสวยเช่นกันดอกเต็มนะคะ ตัวนี้เป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะลูกค้านี่ค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ ตามแขนยกไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ลูกค้า สีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ ตัวนี้เป็นรถไล่นะคะ PTO นะคะ ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะสำหรับ L5018 ตัวนี้ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ มาพร้อมผาน 6 นะคะ ตัวนี้เป็นผาน 6 Heavy Plus นะคะ ใบเต็มนะคะ สภาพสวย นี่ค่ะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนค่ะตค3316 กาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ สวยค่ะ ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ สภาพรถดีมากๆสำหรับใครที่อยู่ไกล ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้ลูกค้าดูสีตามหัวน็อตนะคะ ตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแกะท่อนแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้นะคะ ตัวนี้รถสวยนะคะ สภาพ 90% นะคะ นี่ค่ะ สวยเดิมทุกจุดนะคะสำหรับ L5018 ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงาน 100 กว่าๆเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ราคานะคะอยู่ที่ 548,000 บาทเท่านั้นค่ะ 548,000 บาทนะคะ ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจรีบจับจองกันได้เลยนะคะสำหรับ L5018 ตัวนี้นะคะ สภาพนางฟ้าค่ะ สนใจโทรได้เลยนะคะ 0819136451 นะคะ มีค่าแนะนำให้คันละ 5,000 บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้าน ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถโอนมาจองได้ค่ะ โอนมัดจำเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจโทรได้เลยค่ะ 0819136451 ค่ะ